วันนี้หนูรีพาทุกคนมาเดินตะลุยกินตลาดเย็นในมอแม่ฟ้าหลวงตลาดในมหาลัยของน้องๆที่นี่นะคะเขามีอะไรน่ากินกันบ้างและพิเศษเลยค่ะวันนี้พามาตามติดชีวิตบทบาทนักวิจัยสาวของหนูรี1วันค่ะหลายคนคงจะงงนะคะว่าไปเป็นนักวิจัยตั้งแต่เมื่อไหร่ต้องรอดูเลยค่ะโดยเฉพาะใครที่มีปัญหาผมงอกก่อนวัยอันควรผมขาดร่วงผมไม่แข็งแรงหรือใครที่อยากจะเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผมที่มีสารสกัดมาจากสมุนไพรไทยอย่างข้าวสังหยดและก็มะขามป้อมต้องไม่พลาดคลิปนี้เลยค่ะกดไลค์กดแชร์แล้วไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะหนูรีอยู่ที่จังหวัดเชียงรายค่ะตอนนี้เราอยู่กันในมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนี่ใหญ่มากอันนี้จะบอกว่าเป็นครั้งแรกที่เพิ่งเคยมาเที่ยวแม่ฟ้าหลวงนะทุกคนนี่ย่านเอ็มสแควร์แล้ววันนี้หนูรีมีภารกิจที่มาแม่ฟ้าหลวงจะมาสมัครงาน <laughs> เป็น RD เป็นนักวิจัยแต่ก่อนอื่นก่อนจะไปสมัครงานเดี๋ยวพามากินก่อนตลาดในมอนะคะตอนเย็นอะไรเงี้ยว้ายทุกคนซึ่งตลาดนะคะบอกว่าจะมีทุกวันศุกร์น่ากินมากเลยแหนมใบพายอ่ะแกซูชิชิ้นใหญ่มากว้าชิ้นละ10 บาทหมดเลย หน้าแน่นอ่ะกุ้งแช่น้ำปลาชุดเล็กเลยนะคะ แต่กุ้งเขาให้ตัวแบบกำลังไซส์กำลังดีนะ อยู่เหนือแต่กุ้งสดนะ ถือว่าเขาขนส่งมาดี อลังการงานยำสุดๆวุ้ยน้ำวุ้นเส้นน่ากินอ่ะ ก็มา เปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานกำลังดีมาก
โอเคไหมครับรสชาติ
โอเคเลยค่ะกลมกล่อมดีค่ะไก่ยอทอด ร้อนๆเลยอ่ะร้านนี้เป็นปอเปี๊ยะทอดกรอบเดี๋ยวไปเกี่ยวส้มตำเป็นแบบหลายหลายไส้เลยอ่ะการันตีจริงหรือเปล่าเมื่อกี้น้องบอกว่าอร่อยการันตี
หนูมากินหลายครั้งแล้ว
จริงหรอ คือแป้งเขากรอบมากกรอบแบบแป้งปอเปี๊ยะชีสแบบหอมมาก นี่นะ สูงไปมั้งเห็นหัวล้านช่วงนี้ทุกคน ผมไม่ค่อยแข็งแรงเลยอะแล้วก็ร่วงบ่อยมากเรามาที่นี่เพราะสิ่งนี้แหละตำลาวทุกคน เปรี้ยวเผ็ดมะละกอกรอบกำลังดีโซเดียมล้วนๆแต่อร่อย <laughs> คือหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ผมเราอาจจะแบบไม่แข็งแรงผมร่วงง่าย <laughs> น้ำยำพวกโซเดียมพวกกินตามใจปากไปก่อนแล้วค่อยหาตัวช่วยมาดูแลใครเป็นสายของทอดเหมือนเรา <laughs> ของทอดของมันแบบนี้ กรอบนอกนุ่มใน เดี๋ยวสูงเกินจากกล้องแกงมากทุกคนจะบอกว่าช่วงนี้หลังๆอนุริจะชอบใส่หมวกเพราะว่าไม่ค่อยมั่นใจผมเพราะช่วงนี้แก รู้สึกว่าผมมันบางแล้วผมมันลีบเส้นเล็กลงอ่ะเช้ามาผมร่วงแบบเยอะขึ้นกว่าเดิมอ่ะแอบไปเปิดเขาเรียกว่าใน Google อ่ะส่วนหนึ่งก็คือพันธุกรรมเรื่องของอาหารซึ่งพอ search ดูเขาบอกว่าของมันของทอดเนี่ยก็คือเป็นส่วนหนึ่งอาหารที่มีมันต่างๆหมูกระทงหมูกระทะใช่ไหมเขาบอกว่ามีส่วนให้ผมแบบผมร่วงทำให้เกิดผมหงอกก่อนวัยอันควรเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกค่ะวันนี้ที่มามอแม่ฟ้าหลวงก็คือจะบอกว่าที่นี่นะคะเขาขึ้นชื่อเรื่อง การทำเครื่องสำอางเขาจะมีโรงงานต้นแบบเครื่องสำอางเลยในมหาลัยแม่ฟ้าหลวงที่นี่นะครับซึ่งตอนนี้เขามีงานวิจัยด้วยมีงานวิจัยที่ทางสวกเป็นผู้สนับสนุน
งานวิจัยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและป้องกันผมหงอก ไม่ว่าจะเป็นแชมพู ครีมนวด เซรั่ม hair tonic
ซึ่งเซรั่มที่นี่นะคะก็มีสารสกัดจากพวกข้าวสังหยดแล้วก็เป็นมะขามป้อมนูรีนัดอาจารย์นัดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะว่าเดี๋ยวจะเข้าไปเรียกว่าเหมือนคล้ายๆมาสมัครงานว่าแบบแกล้งว่าเป็น RD หรือว่าเป็นนักวิจัยดูว่าว่าหนูรีเนี่ยจะสามารถทำอาชีพนักวิจัยได้ไหมเราจะสามารถผลิตเซรั่มเป็นของตัวเองได้ไหมเดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่ตอนนี้นะคะหนูรีอยู่กับอาจารย์นัทนะคะที่มอแม่ฟ้าหลวงเนี่ยค่ะมีความเป็นเลิศด้านเครื่องสำอางยังไงบ้างคะ
อ๋อเราเป็นที่แรกครับที่เปิดสอนวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางในระดับคณะรวมถึงผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเส้นผมด้วยอย่างเช่นป้องกันผมร่วงป้องกันผมหงอกเนี่ยครับบำรุงเส้นผมแล้วก็มีงานวิจัยครับ
นี่แหละที่มาวันนี้
ประเทศไทยมีภูมิปัญญาไทยครับที่มีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็เห็นผลในการป้องกันผมหงอกแล้วก็ทำให้ผมแข็งแรงแต่อย่างไรก็ตามครับภูมิปัญญาไทยเหล่านี้ก็ยังไม่ค่อยมีวิทยาศาสตร์มารองรับเราก็เลย ใช้ภูมิปัญญาไทยรวมถึงวิทยาศาสตร์เนี่ยมาทำการวิจัยอันนี้ในส่วนของข้าวสังหยดเนี่ยเราเอามาจากพัทลุงครับส่วนมะขามป้อมเนี่ยเราใช้มะขามป้อมที่เชียงรายวิจัยนี้ก็คือเราอยากให้สารสกัดหรืองานวิจัยไทยเนี่ยครับมาทดแทนการนำเข้ายาหรือว่าสารออกฤทธิ์จากต่างประเทศนะครับแล้วก็ส่งเสริมให้เกษตรกรไทยหรือเพิ่มมูลค่าให้พืชไทยเนี่ยให้มีมูลค่ามากยิ่งขึ้นแล้วก็แข่งขันกับต่างประเทศได้ก็คืองานวิจัยที่เราได้ทุนจากสวกครับก็คือเป็นโครงการวิจัยที่พัฒนาผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ดูแลเส้นผมแล้วก็ป้องกันผมหงอกครับจากสารสกัดธรรมชาติ
ก่อนอื่นต้องเปลี่ยนรองเท้าก่อนใช่ไหมอาจารย์นี่ซึ่งอันนี้จำเป็นไหมคะว่าต้องเป็นรองเท้าอุ้งหมีแบบนี้
ใช่ครับ ไม่จำเป็นครับแต่รองเท้าปิดด้านหน้าป้องกันอันตรายจากสารเคมีเป็นห้อง
<laughs> แต่น่ารักนะ
RD ครับเวลาเราคิด Product ต่างๆเราก็จะคิดจากห้องนี้
โอเคเข้ามาต้องเปลี่ยนชุดเป็นแบบ RD สมบูรณ์แบบแบบเต็มตัวไปค่ะ
ใช่ครับ
ทุกคนและนี่ว่าฉันไม่ได้นะคะฉันเป็น RD สมบูรณ์แบบแล้วเขาแค่ใส่เสื้อคือเป็นได้เลย <laughs> การเป็น RD ที่ดีต้องเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
หนึ่งก็คือเราต้องคิดถึงความปลอดภัยของผู้บริโภคที่จะใช้ Product ของเราครับสองก็คือเราต้องคิดสูตรจาก
ค่ะ
ข้อกำหนดต่างๆนี่คือข้าวสังหยดให้เราดูครับ
ที่อยู่ในงานวิจัยของอาจารย์เลยตัวนี้นะคะ
ใช่ครับ แล้วก็นี่คือมะขามป้อม
มะขามป้อมนี่
ครับ พอมันเป็นแบบนี้ก็เราก็บดให้มันเป็นแบบนี้ก่อนสกัดนะครับจากนั้นเราก็มาสกัดครับสกัด
ค่ะ
จนได้สารสกัดออกมานี่คือสารสกัดข้าวสังหยด
อ๋
ครับ
ถือได้นะคะ
แล้วก็นี่คือสารสกัดมะขามป้อมครับมาจากข้าวสังหยดเลยเห็นไหมครับ
นี่ ข้าว นี่สีคือตรงคือใช่ถูก
มาจากมะขามป้อมเลย
ถ้าอาจารย์ไม่เขียนบอกหนูดีนึกว่าแบบน้ำผึ้งนะเนี่ย
นี่คือต้นแบบ Product แชมพู
ค่ะอ๋อ
ครับนี่คือแชมพูครับแชมพู
มีแชมพูด้วย
แล้วก็ conditioner ครับสำหรับป้องกัน
หุย ผมงอก
ผมหงอกครับส่วนวันนี้เราจะทำอันนี้ก็คือโทนิกครับโทนิกหรือ hair serum
อ๋อสิ่งที่หนูดีจะได้ทำวันนี้แล้ว
ครับ คือทั้ง3อันนี้อยู่ในงานวิจัยครับครับ
หมดเลยนะคะมีทั้งแชมพู
ฟู
ครีมนวดนะคะแล้วก็ตัวเซรั่มบำรุงผมนะคะนี่
conditioner แล้วก็ ครับหรือโทนิกนี่ครับเราก็ใส่ขวดสเปรย์แบบนี้ครับ
แล้วก็ติดโลโก้แบรนด์ต่างๆนี่
แล้วก็ใช่ ครับ
หนูรีเซรั่ม
ดูที่เซรั่ม
<laughs> น่าซื้อไหม NR เซรั่มนี่
เขาจะใช้คำว่าโทนิก
NR โทนิกนี่
ฉีดผมก็ได้หรือว่าฉีดผิวดูก่อนก็ได้
ดมก่อนนะลองดมก่อน นี่นะคะลองดมก่อนไม่ค่อยมีกลิ่นเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่เพราะว่า สูตรนี้ไม่ได้ใส่น้ำหอมครับ
คนที่แบบว่าบางทีบางคนก็ไม่ได้ชอบนะใส่น้ำหอมบนหัวบนอะไรเนี้ยนะแล้ววิธีการใช้คือฉีดบนผมเลย
ใช่ ใช่ครับ ใช่ฉีดอย่างนี้เลยครับ
หลักๆคือนอกจากช่วยผมงอก
นะช่วยป้องกันผมหงอกครับ
ช่วยป้องกันผมงอกไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยซื้อไปแล้วอยากผมงอกนี่อยากปลอมตัวเป็นคนแก่ซื้อนี่ไม่ใช่นะคือช่วยป้องกันผมงอกก่อนวัยอันควรซึ่งจริงๆแล้วอ่ะปัจจัยผมงอกอ่ะหนึ่งเลยที่ลุยอ่านความเครียดพันธุกรรมแล้วก็อีกอย่างคือพวกอาหารที่กินใช่ไหมคะประมาณนั้นนะคะใครอยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์ติดต่อที่นี่ได้สวกก็ได้
ครับ ใช่ ครับ ครับ หน่อย
เริ่มจากใส่ถุงมือก่อนนะคะทุกคนค่ะอาจารย์
อ่า
ความ <laughs> รู้เลยนะคะว่าควรทำอาชีพอะไรมากกว่าชีวิตนี้ถ้าขาดนี่คือไม่ได้เลยนะคะสาร
ขาดก็ต้องเปลี่ยนใหม่ครับ
แบบสารสกัดเฮ้ย
ขาดแล้วนะครับ
<laughs> พูดไม่ได้เลย
ขาดแล้ว เปลี่ยนอันใหม่ดีกว่าครับ
นี่พูดปุ๊บขาดปั๊บโอ้ยอีกแล้วก็คือวันนี้มาเปลืองถุงมืออาจารย์เนี่ย
เด็กๆเอาเบอร์ L มาหน่อยครับ
<laughs>
ได้แล้ว
เรียบร้อยไม่เป็นไรแล้วค่ะ
วันนี้เราจะทำเซรั่มหรือ hair tonic นะครับ
มา
ในการป้องกันผมหงอกวาง
เอาบิ๊กเกอร์นะคะวางบนตาชั่งนะคะ
เดี๋ยวเราจะใส่น้ำกลั่นครับ
ค่ะ
ขึ้นแล้ว ใช้ไม่ได้แล้วครับ
<laughs> มัวแต่คุยทุกคน38กว่าแล้วทุกคนต้องการ 20.6 เพราะฉะนั้นต้องทำไงคะอาจารย์
ทำใหม่ครับ
ทำใหม่เลยเหรอ อ๋อ
แล้วได้แล้วครับ
ประมาณนี้เนาะ
นี่เป็นสารให้ความหนืดนะครับแล้ว
เปิดเลยใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ใส่ลงไปนะคะตอนนี้เราจะเป็นความลับราชการนะคะเราจะหยดอันนี้แล้วเดี๋ยวมันจะใส่ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับตอนนี้เราปรับ
ตื่นเต้นน่ะการทดลองวิทยาศาสตร์สุดๆ
เนี่ยเริ่มเห็นเป็นใสๆแล้วเห็นไหมครับ ครับใสยัง
ใส่แล้วทุกคนเหมือนเจลหล่อลื่นเลยตอนนี้
เจลใส่ผมนะครับ
<laughs> ใช่เจลใส่ผมอาจารย์
ใช่ตอนนี้ก็เป็น part ของ thickening แล้วครับ
ต่อไปเราทำอะไรคะอาจารย์
เดี๋ยวเราก็ไปใส่สารอื่นๆต่อครับครับ
ก็คือต่อช่างต่อเนื่องกันเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่
ใส่ต่อเนื่องเลยทุกคนตั้งแต่หนูดีหยดมาไม่เคยได้ตรงตามเลขที่อาจารย์บอกเลยมันจะมีเกินไปแบบ 0.5 0.8 0.9 เงี้ยเพราะว่าเวลาหยดอ่ะมือต้องนิ่งมากๆนะคุณสมบัติของนักวิจัยก็คือความละเอียดแม่นยำความเป๊ะซึ่งฉันไม่มี สารสกัดมะขามป้อมทำเสร็จหนูดีจะได้ไปเองไหมเนี่ยได้ไปใช้เลยไหมคะเนี่ยเสร็จแล้วก็คนนะคะ
ได้แล้วครับ โอเคเอามาชั่งต่อหลังจากใส่ครบหมดแล้วครับให้คนครับคนประมาณสัก 100 ที
นะคะโอเค 100 ชั่วโมง
<laughs> ให้เข้ากัน
100 ที
100ทีให้เข้ากันเพื่อให้สารสกัดละลายอยู่ในเนื้อของ hair tonic ครับส่งบรรจุได้เลยครับ
ค่ะ นี่เสร็จแล้วพร้อมตีแบรนด์เลยค่ะ NR Hair Tonic ค่ะ by หนูรีซึ่งเราไม่ได้ตีเป็นแบรนด์สวกเพราะอะไรเพราะคนละสูตรกันค่ะตอนนี้เพราะที่ใส่ก็คือคนละเลขกันเลย <laughs> ซึ่งคุณผู้ชมจะซื้อของสวกหรือซื้อของหนูรีก็ตัดสินใจเอาเองนะคะ
ครับ
<laughs> แล้วเรื่องการเห็นผลล่ะคะอาจารย์เวลาใช้เนี่ย
อ๋อในเรื่องของระยะเวลาก็ควรจะใช้ต่อเนื่องครับอย่างน้อย1 เดือนถึงจะเห็นผลครับอันดับแรกก็คือเส้นผมจะแข็งแรงขึ้นผมก็จะงอกใหม่มากขึ้นเพราะมันมีข้าวสังหยดอยู่ครับตัวของข้าวสังหยดงานวิจัยก่อนหน้านี้ป้องกันผมร่วงได้แล้วก็มารวมกับมะขามป้อมก็จะทำให้ผมเนี่ยป้องกันผมหงอกได้ด้วยนอกจากป้องกันผมร่วงนะครับสารสกัดทั้งสองอันนี้ครับก็เลยป้องกันผมร่วงด้วยแล้วก็ป้องกันผมหงอกด้วยครับ
ระยะเวลา อืม อ๋อ
ใช่
แต่ตอนนี้มันจะมีแต่ของต้นแบบใช่ไหมอาจารย์ยังไม่ได้มีขายเนาะ
ใช่ครับยังไม่มีใคร
ยัง
licensing ไปเพราะเนื่องจากว่างานวิจัยเนี่ยเราจดอนุสิทธิบัตรครับ
ก็ติดต่อทางสวกไปเลยนะคะ
ครับสวกหนึ่งก็คือ ให้ทุนครับเข้าใจ นักวิจัยในการตอบโจทย์แล้วก็ ส่งเสริมสนับสนุนในการนำผลงานวิจัยเนี่ยไปต่อยอดอย่างเช่นการนำไปจดอนุสิทธิบัตรแล้วก็การ licensing ต่างๆครับก็ทำให้งานวิจัยเนี่ยไม่ได้ ขึ้นหิ้งแต่เอาไปใช้ได้จริง
ร่อยร่อยเว้ย